สวัสดีครับผมช่างชิดเปลือยน้อยครับช่างชิดขอนแก่นครับ วันนี้ ก็ เอางานชุดเทอร์โบมาให้ชมอีกหนึ่งตัวครับ วันนี้เราอยู่กันที่พิษณุโลกครับท่าตะการครับผม บ้านดงครับ ช่างชิดจัดให้นะครับผม พิชิตคลินิกยนต์ ตามนี้เลยครับผม อันนี้เอางาน 49 มาให้ดูครับ ยันมา49 ตัวติดบูทเร็ว เน้นใช้งานรอบต่ำโดยตรงครับ คันนี้ก็ จัดรุ่นท็อปครับ ลูกค้าขอ เพิ่มงานกองเปียกหนึ่งลูกครับ ก็ ทำขายึดให้ เนียนๆครับ แข็งแรงครับ เหล็กหนาๆครับ ทำจุดยึดให้ แข็งแรงครับ เหล็กหนาๆเลย ส่วนงานเทอร์โบเราก็เป็น โบจุดเก้าครับ ติดบูทเร็วครับ ติดตั้งตามสูตรของทางร้านครับ ถอนคันเร่งดังแรง ดังเร็วครับผม ถอนคันเร่งดังแรง ดังเร็ว เสียงท่อจะเงียบครับรุ่นนี้ งานเป็นตะเข็บครับ งานท่อเป็นตะเข็บครับ พอดีรถเขย่า ตะเข็บปัดเงาครับ ไม่ดำไม่ซีดครับตัวนี้ งาน ไอเสียเป็นเลสหนาครับ ไหนชมฝั่งนี้บ้าง มีเวกเกตคุมครบทุกจุดครับ สายน้ำมัน ดูง่าย แล้วแต่ชอบครับ เวกเกตคุม เดี๋ยวฟังเสียงเยี่ยม เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ เสียงคู่ ดังยาวๆดังลั่นๆครับ ครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ Facebook พิชิตคลินิกยนต์ครับ เสียงคู่ดังเร็วครับ ติดบูทไวพอดีไม่ได้เอาบัตรบูทมาลอง ไม่ถึงห้าก็ดังแล้วครับ ครับสนใจก็ทักเข้ามาครับผม ตัวนี้เรา แถมสปริงให้ด้วยนะครับ งานเทอร์โบของเราเราติดตั้งสปริงให้ด้วยครับ สปริงของทางร้านเราเองเลยครับผม สปริงยันมาครับ รอบใช้งานสูงๆเลยครับผม แล้วแต่ชอบครับ แบรนด์ของเราเองเลยครับผม ครับ ติดต่อผลงานตามนี้เลยครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ